บทบรรณาธิการของสำนักข่าว DNN วันนี้นะครับก็วิเคราะห์หลายฝ่ายซึ่งกำลังจับตาท่าทีของศาลรัฐธรรมนูญที่กำลังจะมีการตัดสินคดีการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าผลจะออกมาเช่นเดียวกันกับนายสมัครสุนทรเวชและนายสมชายวงศ์สวัสดิ์หรือไม่เพราะหากผลออกมาเช่นเดียวกันก็จะถือว่าเป็นการตัดสินแบบมั่วยิ่งกว่าสุกเอาเผากินติดตามได้จากช่วง DNN Focus ครับ
DNN Focus เรื่องมั่วยิ่งกว่าสุกเอาเผากิน การรับคดีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกร้องให้วินิจฉัยสถานะความเป็นรัฐมนตรีว่าสิ้นสุดลงแล้วหรือไม่ จากกรณีการแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีโดยมิชอบไว้พิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ ทั้งที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้พ้นจากสภาพความเป็นรัฐมนตรีไปแล้วตั้งแต่การยุบสภา เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำให้ทุกฝ่ายเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญกำลังเดินตามแผนของเครือข่ายผู้อยู่เบื้องหลังนายสุเทพเทือกสุบรรณที่ต้องการใช้องค์กรอิสระจัดการกับรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เหมือนกับที่เคยจัดการกับรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชหรือรัฐบาลนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ก่อนหน้านี้ เนื่องจากในกรณีเดียวกันกับนางสาวยิ่งลักษณ์หากเกิดขึ้นกับคนของพรรคประชาธิปัตย์ ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินยกคำร้องไม่รับไว้พิจารณาคดี อย่างเช่นการวินิจฉัยไม่รับคำร้องที่ขอให้พิจารณาสถานภาพการเป็นสส ของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จากกรณีการใช้เอกสารเท็จสมัครเข้ารับราชการทหารโดยให้เหตุผลว่า ในเมื่อมีการยุบสภาไปแล้วจึงไม่จำเป็นต้องพิจารณาสถานภาพการเป็นสสของนายอภิสิทธิ์อีก หรือกรณีการสั่งไม่รับคำร้องที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพิกถอนสถานภาพการเป็นรัฐมนตรีของคุณหญิงกัลยาโสภณพนิช อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์จากกรณีการถือหุ้นต้องห้ามเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยเหตุผลที่ว่า คุณหญิงกัลยาได้พ้นสภาพจากการเป็นรัฐมนตรีไปแล้วหลังถูกปรับออกจากคณะรัฐมนตรี ศาลรัฐธรรมนูญจึงไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยสถานภาพการเป็นรัฐมนตรีว่าสิ้นสุดลงแล้วหรือไม่อีก ซึ่งจากการใช้บรรทัดฐานที่แตกต่างกันระหว่างสองฝ่ายนี้เอง ทำให้เชื่อกันว่าศาลรัฐธรรมนูญมีเป้าหมายที่จะวินิจฉัยให้การโยกย้ายนายถวิลของนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นความผิด และจะส่งผลไปถึงสถานภาพการทำหน้าที่รักษาการในฐานะนายกรัฐมนตรี ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริงก็จะเป็นการเดินซ้ำรอยศาลรัฐธรรมนูญชุดนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ ที่ออกมายอมรับตัวเองว่าตัดสินคดียุบสามพรรคการเมืองแบบสุกเอาเผากิน เพราะต้องการยุติความขัดแย้งที่เกิดจากการชุมนุมของม็อบพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ทั้งที่ในความเป็นจริงก็คือเป็นการกำจัดรัฐบาลนายสมชายวงศ์สวัสดิ์เพื่อเปิดทางให้จัดตั้งรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ในค่ายทหาร รวมทั้งเป็นการหาทางลงให้กับม็อบพันธมิตรไปในตัวด้วย เหมือนกับครั้งนี้ที่เครือข่ายอำนาจนอกระบบพยายามอย่างยิ่งที่จะแต่งตั้งนายกคนกลางหรือนายกเถื่อนของตัวเองให้ได้ เพื่อที่จะจัดการกับฝ่ายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรรวมทั้งหาทางลงให้กับม็อบนายสุเทพเหมือนกับการหาทางลงให้กับม็อบพันธมิตร โดยศาลรัฐธรรมนูญถึงขนาดยอมให้ เอ็น จี โอ รุ่นใหญ่อย่างนายจรอึ้งภากร ออกมาประณามว่าตุลาการอัปยศ หรือยอมให้ประชาชนทั้งประเทศลุกฮือขึ้นมาฟ้องร้องจากกรณีการวินิจฉัยให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ เพียงเพื่อที่จะทำให้การเมืองเกิดสุญญากาศ จากนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็รับคำร้องเกี่ยวกับเรื่องสถานภาพการเป็นรัฐมนตรีของนางสาวยิ่งลักษณ์ไว้พิจารณา ทั้งที่ในกรณีเดียวกันกับนักการเมืองจากพรรคประชาธิปัตย์ ที่ศาลรัฐธรรมนูญกลับตัดสินให้ยกคำร้อง จึงไม่แปลกที่จะมีการคาดการณ์กันว่า หากศาลรัฐธรรมนูญไม่มีเป้าหมายที่จะจัดการกับนางสาวยิ่งลักษณ์ก็คงจะไม่รับคำร้อง เพราะขณะนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่มีสถานะความเป็นรัฐมนตรีเช่นเดียวกับนายอภิสิทธิ์อีกแล้ว เพียงแต่ความพยายามในการจัดการกับนางสาวยิ่งลักษณ์ครั้งนี้อาจจะแตกต่างจากการวินิจฉัยสถานภาพของนายสมัครสุนทรเวชหรือนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ เนื่องจากการกระทำในครั้งนั้นประธานศาลรัฐธรรมนูญอย่างนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ได้ออกมายอมรับด้วยตัวเองว่าจำใจต้องตัดสินแบบสุกเอาเผากิน แต่การจะจัดการกับรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ที่ไม่มีข้อบัญญัติในรัฐธรรมนูญเปิดทางให้ทำได้ ศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้อาจจะต้องยอมทำในสิ่งที่น่าละอายยิ่งกว่าสุกเอาเผากินในยุคของนายวสันต์ เพราะเป็นการใช้อำนาจนอกเหนือบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ หรือหากจะเรียกว่าเป็นการวินิจฉัยแบบมั่วยิ่งกว่าการตัดสินแบบสุกเอาเผากินก็คงจะไม่ผิดนัก เพราะขนาดนักวิชาการด้านกฎหมายอย่างนายเอกชัยชัยนุวัฒน์ ยังออกมายอมรับเลยว่า ไม่สามารถเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไปสอนนักศึกษาได้ เพราะแทบจะไม่มีหลักวิชาการใดๆให้ยึดถือ และที่สำคัญหากศาลรัฐธรรมนูญยังดึงดันที่จะวินิจฉัยให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพ้นสภาพจากการเป็นรัฐมนตรี ทั้งที่ไม่ได้มีสถานะเป็นรัฐมนตรีอยู่แล้วก็จะถือเป็นการใช้กระบวนการตุลาการภิวัตน์ปล้นอำนาจไปจากประชาชน ซึ่งแน่นอนว่า หากประชาชนทั้งประเทศไม่สามารถทำใจให้ยอมรับคำตัดสินเหมือนกับกรณีสุกเอาเผากินได้ อะไรจะเกิดขึ้นกับศาลรัฐธรรมนูญ แค่คำวินิจฉัยให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ประชาชนก็ยังลุกฮือขึ้นมาต่อต้านกันขนาดนี้ หากศาลรัฐธรรมนูญยังกล้าที่จะใช้อำนาจนอกเหนือจากที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญอีก ก็เชื่อเหลือเกินว่า ประชาชนทั้งประเทศคงจะไม่ต่อต้านแค่เชิงสัญลักษณ์อย่างแน่นอน